สวัสดีครับเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องลุงพงษ์พากิน Channel เนาะ ครับวันนี้ก็ นานๆทีจะได้มีเวลามาคุยกันเรื่องกบนะครับ เพราะว่า ของลุงพงษ์เองก็ นะครับ ของ พอดีวุ่นๆเรื่องงานประจำอยู่นะครับ ก็ฝนก็ตกติดต่อกัน หลายวันนะเนาะ แล้วทีนี้ก็ สิ่งที่ตามมานะครับ ลูกกบนะครับกับหน้าฝนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเชื้อแบคทีเรียนะครับ เนี่ยถ้าเราไม่ใส่เกลือนะครับ ไม่ทำความสะอาดบ่อไม่ใส่เกลือไม่โรยเกลือไว้นะครับ ก็จะเจอปัญหาแน่นะครับก็คือปัญหาเรื่องของ บ่อกบติดเชื้อแบคทีเรียนะครับจะทำให้กบตาย นะครับเมื่อเช้าก็เก็บออกไป นะครับก็ไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็คือเป็นโรคของกบบวมน้ำนะครับที่เราเจอกันบ่อยก็คือ มันก็ท้องมันจะพองๆนะครับแล้วก็เส้นเลือด นะครับก็จะแตกตรงที่ขาที่ตรงคอมั่งนะครับ ก็เป็นที่ อันตรายเหมือนกันนะครับวิธีแก้ไขนะครับเราก็ นะครับรีบนำ ลูกกบลูกอ๊อดกบเนาะ ออกจาก บ่อนะครับแล้วก็รีบล้างทำความสะอาดนะครับ พอล้างทำความสะอาดเสร็จแล้ว นะครับอย่างไวเลยนะครับ พอล้างทำความสะอาดแล้วเราก็ เปลี่ยนถ่ายน้ำเนาะเปลี่ยนถ่ายน้ำเสร็จแล้วก็จะโรยเกลือก็ได้นะครับ แต่ของลุงพงษ์เองก็ขนาด2 คูณ 3 เมตรนี่ก็ประมาณ2 กรัมถึง3 กำมือนะครับ ถือว่าบางทีก็ ที่เราใช้สูตรโบราณก็คือเป็น นะครับหรือว่าทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับก็คือEM นะครับ ก็ใส่เข้าไป เห็นไหมมีอีกตัวหนึ่ง นะก็ยังมีอยู่นะครับ ก็ต้องรีบจัดการเลยนะครับ ก็หน้าฝนนะครับสำหรับท่านที่เลี้ยงกบเนาะ ก็ยังไงก็ลุงพงษ์ฝากดูแลด้วยนะครับ ให้รีบ แต่ส่วนใหญ่ก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับ เพราะว่า 2-3 อาทิตย์ละฝนตกติดต่อกันเนาะ ลุงพงษ์ไม่ได้มีเวลาดูเลยนะครับก็ฝากให้ที่บ้านนะครับ มาช่วยดูแลเพราะว่าบ้าน มืดนะครับก็ต้อง ภาระงานของงานประจำเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับปัญหาอุปสรรคมีไว้ให้แก้ไขนะครับมีไว้ให้เรียนรู้กันไป นะครับ นะครับ หรือว่าท่านใดมีวิธีอื่นเนาะในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะครับ ก็ แลกเปลี่ยนกันเข้ามานะครับ ลุงพงษ์ก็ยินดี นะครับ การเรียนรู้ไม่มีวันที่สิ้นสุดเนาะ มีประสบการณ์ดีๆก็มาแลกเปลี่ยนกัน หากเราเป็นคนวิถีพอเพียงเราคือเพื่อนกันครับ เข้ามาแลกเปลี่ยนกันเยอะๆเนาะเราจะได้แก้ไขปัญหา และ การพัฒนาการเลี้ยงกบ นะครับ ให้เกิดรายได้นะครับ ให้กับตนเองและครอบครัว แล้วก็เป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับ ให้เรามีกบ กินนะครับ ลดต้นทุนนะครับ นี่นะ ก็ยังแข็งแรงดีนะครับ ส่วนใหญ่ก็ยังแข็งแรงดีนะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าเยอะเนาะ ถือว่าเยอะอยู่ ก็สัก 2-3 วันนะครับ 2-3 วันแล้วก็เปลี่ยนถ่ายก็สังเกตลักษณะน้ำเนาะแต่หน้าฝนเนี่ยเราจะดูยากนิดนึง นะครับ เพราะว่าถ้าฝนตกเนี่ยวันสองวันเนี่ยเราก็ต้องเริ่มเปลี่ยนถ่ายน้ำแล้วเนาะ ถ้าเราไปปล่อยให้มันมีกลิ่นมีอะไรพวกเนี้ยก็จะดูยากนะครับ จากประสบการณ์ของลุงพงษ์เอง นะครับ ถ้าฝนตกลงมาเนี่ย เราก็รีบเปลี่ยนถ่ายเลยดีกว่า เปลี่ยนถ่ายน้ำ นะครับ แล้วก็เกลือโรย หรือว่า ใช้ EM นะครับ ครับวันนี้ก็ลุงพงษ์ก็นำมาฝากเพียงเท่านี้นะเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับแบคทีเรียนะครับ เห็นไหมก็จะมีเส้นเลือดนะครับ ตรงเนี้ยตรงโคน หรือว่าตรงคอ เหมือนเส้นเลือดฝอยเขาแตกแล้วเนาะ อันนี้เป็นกบบวมน้ำติดเชื้อแบคทีเรียนะครับ ต้องรีบตักออกนะครับ ล้างบ่อทำความสะอาดบ่อนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำใหม่ นะครับ เดี๋ยวก็ นะครับ เนี่ยบวมอย่างเงี้ยนี่เห็นไหม อันนี้บวมน้ำนะชื่อก็บอกอยู่แล้วมันจะออกบวมมีลมข้างในนี่ เห็นไหม ครับ